ครับกับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ มาพบกันอีกนะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง เช่นเคยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับก็มาติดตามนะครับแนวทางแบ่งปัน ก็ลงลงให้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามา วันนี้ก็วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ที่ บ้านลุงนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ก็พอดีก็ไฟดับก็เลย เพิ่งไฟเพิ่งมานะครับ ลุงเพิ่งจะได้มา สรุปตัวเลขนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกสี่วันนี้วันพระนะครับ ฮานอยวิ่งลูด ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่ก็มาติดตาม ก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ทุกวันนะครับก็วันนี้ ก็เข้านะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มีคอหกสี่ก็เข้าตัววิ่งตัวลูดนะครับ ก็ ตัดเล่นก็ศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ในสามตัวพี่น้องที่ลุงเกริ่นไว้นะครับผู้เข้ามาติดตาม ทางเพจก็ดีนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไปต่อทุกวันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น ไปต่อที่วันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็วันที่ยี่สิบสองก็ ตัววิ่งตัวลูดนะครับ ก็ตามสถิติสูตรนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นพี่น้อง <coughs> เข้ามาเข้าก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ จะ ซีเรียสนะครับเพราะว่าลุงไม่ สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับ ก็ คลิปแต่ละคลิปก็ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้อง เท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามา ก็ด้วยหนึ่งสมองสองมือนะครับที่จะคิดค้นสูตรนะครับมาให้พี่น้อง ได้แต่ละตัวเลขก็ มากมายนะครับ ที่ลุงต้องทำ สถิติ ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันจันทร์นะครับก็ลุงก็จะลงให้สำหรับหวยลาวนะครับ ควบคู่ไปด้วยพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับสูตรก็ คือสูตรนะครับ แบ่งปันพี่น้องเช่นเคย สำหรับหวยลาวนะครับ ก็จะตัวไหนอย่างไรก็ เราก็มา ชมไปในคลิปเดียวนะครับพี่น้องที่เข้ามานะครับ ก็สำหรับ วันลาวนะครับวันจันทร์ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็เช่นเคยนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้อง ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับ ศาสตร์สูตรและศาสตร์ตัวเลขนะครับ ก็ที่น่าจะเป็นสำหรับหวยลาวนะครับ เดี๋ยวลงก็จะลงให้ท้ายคลิปเช่นกันนะครับ พร้อมกับ ฮานอยนะครับวันที่ยี่สิบสองมีคอหกสี่พี่น้อง นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่เข้ามานะครับ ก็ใช้ดุลพินิจนะครับ มาสนับสนุนในเล่นการพนันนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามา ขอแนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับสูตร ก็ หวยลาวนะครับหวยลาววันจันทร์พี่น้องจะแตกจะเข้าหรือไม่สูตรใหม่นะครับ สำหรับ วันจันทร์นะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วย ก็มาพี่น้อง ก็สำหรับหวยลาวนะครับงวดที่แล้ว ก็วันพฤหัสนะครับแล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาก็สำหรับได้ตัวเลขนะครับ ก็มา คำนวณนะครับ สูตรต้องคำนวณพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นจะประมาณไหนอย่างไร ว่า สูตร ก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปพี่น้อง วันที่ออกนะครับ ลาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ วันพฤหัสที่ออกเจ็ดหกหก หกเจ็ดสองนะครับ ก็ จันทร์ก่อนนี้ก็แปดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดอ่า ก็จะต้องนำมาคำนวณนะครับว่าตัวเลข จะ แบบไหนอย่างไรนะครับพี่น้องรอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ หกหก เจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด สอง เจ็ด ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลข วันจันทร์นะครับ ที่ยี่สิบสองนะครับได้มาห้าตัวนะครับจับคู่ นะครับ เลขที่ได้ก็ จะประมาณไหนอย่างไรนะครับพี่น้อง ก็ยี่สิบสองมีคอนะครับ หกสี่นะครับ หวยลาวนะครับ มาตามกันนะครับ ลุงแต่สำหรับลุงก็ชอบนะครับสำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ก็ห้าตัวนะครับสำหรับตัวเลขวิ่งรูดนะครับ ตัวเด่นตัวรองมีนะครับ การแนวทางก็วิ่งรูดประมาณว่านะครับ ห้าสาม เก้า สี่ เก้านะครับตัวเลขที่ได้ ก็มาจับคู่สามตัวกันที่ ห้า สามเก้านะครับ แล้วก็ สามเก้าสี่นะครับ แล้วก็เก้า สี่เก้านะครับ นี่ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ก็ไม่ปักหมุดนะครับฟันธงให้กันและกันสำหรับหวยลาววันจันทร์นะครับ ก็ตัวเลขที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ก็แบ่งปันนะครับเช่นเคย ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็น ประมาณว่า จับคู่นะครับก็ได้ประมาณ นี้นะครับ ก็ถ่ายคลิปก็ได้มาหกคู่นะครับสองตัว สามตัวก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สถิติก็คือสถิตินะครับ สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ หวยลาววันจันทร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเด็ดตัวนี้นะครับ วิ่งลูดนะครับเก้า แล้วก็สี่ นะครับ ก็ชอบห้าวิ่งห้านะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ วันที่ยี่สิบสองนะครับ มีคอหกสี่วันจันทร์นะครับ ฝากไว้ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะขอให้โชคดีนะครับ ให้โชคดีทุกคนนะครับทุกท่านผู้เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก ครับพี่น้อง ท้ายคลิปก็เช่นเคยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับพี่น้องท้ายคลิปนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน แคปหน้าจอนะครับไม่ทันก็ย้อนคลิปนะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องก็แล้วกันนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ นะครับ หวยลาวนะครับ ก็ ดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ฮานอยก็นี่นะครับ สำหรับฮานอยนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ สำหรับตัวเลขตัววิ่งตัวรูดนะครับขอให้ร่ำรวยโชคดีกันละกันขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ